กรณีของโค้ชธงนะครับ
ครับ
ธงชัยสุขโกกีนะครับ
อืม ๆ
ไปคุมทัพ
ครับ
บี จี ตอนแรกก็นึกว่าลือเพราะว่าโค้ชธงเองพอพานครปฐมเป็นแชมป์อย่างชนิดที่เซอร์ไพรส์นะครับ
ครับ
ในทีสองก็มีข่าวออกมาว่าโค้ชธงอาจจะอำลานครปฐมแต่ตอนนั้นเขาให้เหตุผลว่าเป็นเพราะว่าเขาไม่มี
อา
pro license นะแล้วก็ทำภารกิจสมบูรณ์แล้วนะครับซึ่งก็มันก็ยังยังมีเขาเรียกว่ายังยื้อกันได้อยู่ตรงที่ว่านครปฐมเองเนี่ยท่านพานุวัฒน์เนี่ยนะฮะ
ครับ อืม ครับ
ก็ออกมาพูดว่าคือนครปฐมเนี่ยสร้างทีมมาจากโค้ชธงนะครับ
อืม
ไล่ขึ้นมาแต่ละชั้นแต่ละชั้นก็จากโค้ชธงเพราะฉะนั้นเนี่ยคือไม่มีโค้ชธงสู้ไม่ขึ้นชั้นดีกว่าเขาบอกอย่างนี้เลยนะ
อืมใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ต้องการโค้ชธงอยู่ทำทีมนครปฐมต่อแล้วเดี๋ยวค่อยไปแก้ปัญหาเอาว่าไอ้การไม่มี pro license เนี่ย
จะเอาใครมาวางตรงไหนอา
อ่าอ่าแล้วจะทำยังไงได้หรือว่าอ่าไปเจรจาอะไรกันทำนองนี้นะฮะแต่ว่าคือเรามองมุมนั้นว่านึกว่าปัญหาหรือว่าเงื่อนไขมันอยู่ที่มุมเดียวก็คือว่าไม่มี
ครับ
pro license
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่แบบนั้นนะฮะอ่ะโค้ชธงก็ตัดสินใจอำลานครปฐมแต่เป็นการจากกันด้วยดีนะครับทั้งโค้ชธงเองก็โพสต์ถึงนครปฐมได้เอ่ออย่างอย่างเรียบร้อยมากแล้วก็นครปฐมเองก็อำลาโค้ชธงด้วยความขอบคุณนะครับ
ใช่ ครับ
สุดท้ายแล้วเมื่อวานนี้แม่ไม่มีปี่มีขลุ่ยนะเปิดตัวกับ บี จี เอ
อาก็เดินมาก็มีคลิปสั้นๆนะพี่ปูเปิดตัวกับ
อ ครับ
บี จี มีโค้ชบอย สุภชัยคมศิลป์เนี่ย รุ่นน้องที่เทพศิรินทร์
อืม
ก็เป็นโค้ชในตอนนี้แหละ ก็พูดคุยอยู่แล้วก็โค้ชธงก็เดินออกมา
ครับ
จากสนามซ้อมจากห้องพักออกมาก็เซอร์ไพรส์พอสมควรนะครับก็เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ
ครับ
บี จี ทำไม บี จี ถึงมาเปิดตัวตอนนี้
อืมอืม
แม้ว่าจะเหลือเกมสุดท้าย
ครับ
อยู่แค่เกมเดียวในฟุตบอลลีก
อ่า
แต่
มีฟุตบอลถ้วย
มีนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วย
อืมอืม ครับ
กับบุรีรัมย์อยู่ อ่าอ่า
อ่า ใช้งานอย่างเร่งด่วนอย่างนั้นได้ไหมคือคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นเป็นโค้ชใหม่ในช่วงท้ายฤดูกาลแบบเนี้ยบางทีจะโฮไว้นิดนึงแล้วก็
ก็ <coughs> ครับ อืม
เดี๋ยวค่อยไปเปิดตัวกันในช่วงของการพักฤดูกาลเพื่อให้เตรียมทีมเล่นฤดูกาลหน้าอ่าแต่อันนี้เข้ามาเรียกว่าใช้งานเลย
ครับ ใช่ ใช่ ผมว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ บี จี
ครับ
หลุดจากเป้าไปเยอะพอสมควร
อืม
มีการเปลี่ยนแปลงในฐานะโค้ชไปเยอะพอสมควร
ครับ
ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ แล้วเหลือสุดท้ายแล้วพี่ปู คือฟุตบอลถ้วยฟุตบอลนี้
อืม
จริงๆแล้วฟุตบอลลีกอาจจะธรรมดาในมุมผมนะ
ครับ
แต่ว่าพอไปถึงฟุตบอลถ้วยแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าผู้ใหญ่ของ บี จี ต้องการฟุตบอลนี้ ฟุตอ่า
อืม
ถ้วยแชมป์ถ้วยนี้
ครับ
รักษาแผลจิตใจสักนิดหนึ่งได้ไหม
อ่าก็เรียกว่า
อืม
มันถ้าเอาได้นะครับก็ต้องหาทรัพยากรที่ดีที่สุดมาทำมาตอนนี้เลย
ถูกถูกไหนๆก็พอคุยกันไปแล้ว
อืม ครับ
ผมเชื่อว่าไม่ใช่คุยเมื่อวานหรือวันก่อนหรือหลังจากโค้ชธงได้แชมป์
อ่า
คงจะดิวกันสักพักหนึ่ง
อ่ะที่มาที่ไปนะครับ
อืม
สามข้อ
ครับ
ของโค้ชธงเนี่ยนะครับที่น่าสนใจที่น่าพูดถึงในวันนี้เนี่ยนะครับ
อืม
มันมีอยู่สามข้อ
ครับ
ข้อแรกก็คือว่าหลายคนคิดว่าเป็นเพราะว่าโค้ชธงพานครปฐมได้แชมป์
ครับ
แล้วจึงถูก บี จี ดึงมา
อืม
จริงๆแล้วเขาบอกว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
ครับ
เขาได้มีการพูดคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้ว
อา
มีการติดตามผลงานการทำงานของโค้ชธงนะครับ
ครับ
จนถึงขนาดที่ว่าให้โค้ชธงเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมวิเคราะห์ข้อมูลของ บี จี มาหลายเดือนแล้วนะไม่ได้อยู่ในทีมโค้ชนะ
อืม ครับ
แต่ว่าเป็นคนวิเคราะห์ให้ว่าคือโค้ชธงเนี่ยเขาเหมือนทำช่องอะนะโค้ช
เก่งสถิติ
อ่าโค้ชธงอ่าโค้ชธงวิเคราะห์บอลไทยอะไรเงี้ยนะฮะ
อา ครับ
ทีเนี้ยโค้ชธงเขาก็ก็เป็นคนทำข้อมูลป้อนให้ว่าอ่ะ
ครับ
ดีตรงไหนไม่ดีตรงไหนมีปัญหาอะไร
ครับ
นั่นหมายถึงว่าโค้ชธงเนี่ยรู้จัก บี จี อยู่ในระดับแล้วก็ได้มีการทำงานแต่ว่าอย่างไม่เป็นทางการแล้วก็เป็นงานในลักษณะของข้อมูลมาก่อนหน้านี้แล้วก่อนหน้าจะพานครปฐมเป็นแชมป์แล้ว
อืม ได้ ได้เรียนรู้ร่วมกันเยอะพอสมควร
อ่าครับ อืม
หลายๆครั้งถ้าใครได้ติดตามโค้ชของ บี จี เนี่ย
ครับ
ตั้งแต่เทเทกุมาก่อนเกมแล้วมาดูเกมสี่ห้า
อืม ครับ
เกมนะ
อืม
กว่าที่ บี จี จะให้ลงมานั่งในตำแหน่งเฮดโค้ช
ครับประเด็นต่อมาโค้ชธงนะครับกับทางสตาฟของ บี จี เนี่ย ในหลายๆคนก็มีความสัมพันธ์ความผูกพันที่ดีกันมาตั้งแต่สมัยที่เป็นธนาคารกรุงไทย
ครับ อืม ครับ
ก่อนจะไปเป็น บี จี เป็นกรุงไทยก่อนนะครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้เล่นอย่างลุ่งโลดสว่างศรีก็ดีสุภชัยคมศิลป์ก็ดีที่ที่คุมเป็นเฮดโค้ชตอนนี้นะครับก็ก็มีความสัมพันธ์แล้วก็ใกล้ชิดกับโค้ชธงเป็นนะครับ
สุภชัยคมศิลป์ ครับ อืม
รวมถึงเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเทพศิรินทร์ด้วยใช่ไหม
ที่เทพศิรินทร์ใช่ครับก็ผมมองว่าจุดนี้เป็นอีกที่ที่สำคัญพอสมควรนะว่า
อืม ครับ อืม
จีเลือกเลือกโค้ชธงเข้ามาซึ่งส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าปีนี้เป็นปีที่
ครับ
บี จี คิดเยอะมาก
ครับ
คิดด้วยระบบความคิดอาจจะวกไปวนมาผมว่าสุดท้ายเอาเอาหน่อยลองกลับมาคนไทยหน่อยสิ
อ่า อืม
จากญี่ปุ่นจากเชฟญี่ปุ่นมาเป็นเชฟออสเตรเลียออสเตรเลียไม่ดีเอ้ากลับมาวนที่คนไทยหน่อย
ครับ อ่า
มันจะกลับมาประสบความสำเร็จเหมือนโค้ชโอ่งไหม
เออมันคล้ายๆกันนะ
อ่ะ
อ่าโค้ชโอ่งก็ทำทีมในระดับอ่า ทีสองประสบความสำเร็จเป็นแชมป์แล้วก็ขึ้นมาไทยลีกนะครับ
ทีสองครับ อืม ได้แชมป์อ่า
อ่า ทีนี้ในข้อที่สามนะครับเรื่องของ pro license เรื่องนี้เป็นที่พูดถึงกันมากเพราะมันต่อเนื่องมาตั้งแต่นครปฐมครับ
ครับ
จากการที่สมาคมกีฬาฟุตบอลประเทศไทยแล้วก็บริษัทไทยพรีเมียร์ลีกมีข้อบังคับว่าปีหน้าเนี่ยโค้ชทุกทีมต้องเป็น pro license
ครับ
นะครับคือที่ผ่านมามันก็มีมันก็ระบุอย่างนั้นแต่ว่ายังสามารถเป็นโปรแขวนได้ก็คือมี
อืม
pro license อยู่แต่ว่าคนออกไปสั่งการคนคุมอยู่ข้างสนามเนี่ยไม่โปรก็ได้แต่ว่ามีต้องมีใครคนใดคนหนึ่งที่แปะโปรอยู่ในสโมสร
อืม ครับ
อ่ะแต่ปรากฏว่าตอนนี้เขาบอกว่าคนที่จะออกไปสั่งการได้เนี่ยมันจะต้องเป็น pro license เท่านั้นนะครับนี่เป็นเหตุผลที่มาจากนครปฐมอ่ะพอนครปฐมตอนนั้นเนี่ยเอ่อก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเอายังไงต่อเพราะว่าโค้ชธงเองก็ไม่ได้มี
อ่า ครับ
pro license ถ้านครปฐมจะเอาโค้ชธงอยู่ต่อ
อืม ครับ
นั่นหมายถึงว่าก็จะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่เป็น pro license นะครับแล้วก็ มันจะต้องมีค่าใช้จ่ายสองทางนะ
ถูกก็
ถูกไหม
มันก็เหมือนแต่ก่อนที่ราชบุรีมิตรผลพี่ปูสมัยก่อนที่ใช้ชื่อว่าราชบุรีมิตรผลเนี่ยเล่น
อืม ครับ
เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกต้องเสียเงินในช่วงระยะเวลาที่เล่น
ให้โค้ชเสก
ให้โค้ชเสกไปนั่งในม้านั่งสำรองเพื่อยืมชื่อ
อ่า อ่าอ่าฮะ
อ่าเช่าชื่อได้ไหมประมาณนี้แหละอ่า
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะอ่ะทีนี้พอมาอยู่ บี จี
ครับ
อ่ะคำถามนี้มันก็เกิดขึ้นอีกว่าเอาแล้วปัญหาเรื่อง pro license ทำยังไงเพราะว่าขนาดตอนอยู่นครปฐมก็เป็นเพราะว่าอ่ะ
อืม
pro license ก็เลยจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรเงี้ยนะ
ครับ
มาถึง บี จี ถ้าจะเอาแขวนอย่างเดียวไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าเขามีโค้ชง้วนอยู่แล้วโค้ชง้วนเป็น
ใช่
pro license คนแรกของเมืองไทยแล้วก็แขวนได้อยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าจะเอากันแบบเป๊ะๆจริงๆนะครับเอ่อจะต้องมี
ครับ อืม อืม
pro license ลงคุมทีมนะครับเขาบอกว่ามันมีเงื่อนไขเงื่อนนะครับที่เข้าไปหาข้อมูลกันมาก็คือหัวหน้าวิทยากรของ A License นะครับสามารถรับรองได้ว่าโค้ชคนนั้นมีศักยภาพนะครับที่จะพาสชั้นได้เออโยสามารถไปอบรม pro license ได้ในฉบับเร่งด่วนแล้วก็คุมทีมได้นั่นก็จะต้องมีรายละเอียดว่าจะต้องมีผลงานที่โดดเด่นนะครับจะต้องมีการย้ายทีมอะไรทำนองนี้ซึ่ง บี จี เขามองเห็นตรงนี้ว่าเขาจะสามารถใช้เงื่อนไขตรงนี้เป็นข้อหนึ่งของของของเงื่อนไขในการเป็น
อืม อาๆ
pro license เนี่ย
ใช่
แล้วก็เป็นโค้ชธงคุมทีมได้เออ
คือคือมุมนี้ถามว่าดีกับโค้ชที่เร่งด่วนต้องการพาสชั้นแล้วก็ต้องการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะไปสู่สโมสรใหญ่อย่างโค้ชธงเนี่ย
ครับ อืมอืม ครับ
เป็นเรื่องดี
อืม
แต่ว่าหลายๆคนอย่างสมมติว่า A license ที่เขาเอ่อ Pro License ที่เขาเขาเรียนมาเขาเรียนเต็มเวลามาเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาก็เซ็งนะอืม
ครับ มันก็เป็นเป็นอาจจะเป็นช่องที่มันเปิดเอาไว้ให้นะนะว่าว่าในกรณีที่ว่าอ่าไม่ได้โปรจริงๆแต่ว่าจะไม่ต้องใช้งานอะไรเงี้ยเขาอาจจะมีแบบนี้ซึ่ง
ใช่ ใช่ใช่ อ่า กรณีเร่งด่วน
กรณีเร่งด่วนซึ่งเราไม่รู้ว่าสุดท้ายเราจะทำได้ขนาดไหนนะครับ
ฮะ ใช่ครับ
อ่ะแต่ก็มันก็เป็นงานที่ท้าทายของโค้ชธงนะครับที่พาสชั้นนะโค้ชธงอาจจะมีประสบการณ์ในการทำนครปฐมประจวบอะไรมาแต่ว่าทำ
ครับ
บี จี ต้องบอกว่าทำทีมใหญ่
ก็นี่นี่เป็นทีมใหญ่ที่มีความเสี่ยงสูงเบอร์ต้นๆของเมืองไทยพี่บูรู้ไหมว่ามีไม่กี่ทีมในเมืองไทยที่สลับสับเปลี่ยนโค้ชได้อย่างเมามันมาก
ครับ อ่า
การท่าเรือ
อ่าครับ
บี จีปทุม
บีจีอืม
สองทีมนี้แหละ
อืม
แล้วต้องรอดูว่าครั้งนี้เนี่ยโค้ชธงจะประสบความสำเร็จไหมกับ บี จี มันไม่เหมือนทำนครปฐมนะ
อืม ใช่
นครปฐมแพ้สามนัดได้ห้านัดได้
อืม
ยังได้สู้ต่อขณะที่ บี จี เราเห็นหลายๆครั้งเลยว่าถ้าแพ้สามนัดถึงห้านัดมีส่งสัญญาณมาละ
อืม ใช่
หรืออาจจะไม่ถึงห้านัดด้วย
อ่าแต่ผมว่ามันเป็นความฝันของโค้ชทุกคนนะ
แน่นอน
คือเวลาที่ทำทีมเล็กแล้วประสบความ
ใช่ครับ
ทุกคนย่อมอยากจะมีอาวุธในมือเยอะๆอ่าใช่ป่ะคือทำนครปฐมเนี่ยมันต้องเค้นความสามารถของโค้ชอย่างยิ่งเลยเพราะว่า
ถูก ครับ อืม
ทำยังไงให้ทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้
ใช่ครับ
อ่ะทุกคนก็อยากจะบอกว่าถ้าผมได้ทำทีมนี้นะถ้ามีตัวแบบนี้นะเหมือนเราเล่นเกม
อืม ครับ
Manager ออนไลน์แหละนะครับเราก็อยากจะได้ผู้เล่นเอ่อเลเวลนี้เลเวลนี้นะ
อืม ใช่
ราคาเนี่ยเมื่อมันมีโอกาสเนี่ยมันจึงไม่แปลกที่เขาจะคว้าโอกาสนั้นไว้อืม
ใช่ครับ แล้วเป้าหมายเดียวของ บี จี พี่ปูคงไม่ใช่อยู่รอด
ครับ
แต่มันเป็นการขึ้นไปลุ้นแชมป์กับบุรีรัมย์
ครับ
ถามว่างานใหญ่ไหม ก็แน่นอนว่างานใหญ่ แต่คุณภาพและทรัพยากรในมือของโค้ชธงเนี่ยมันเต็มเปี่ยมนะ
อ่า
ไกลๆเนี่ยโค้ชอันเฟดโค้ชศูนย์หน้าละ
อืมอืมอืม
ที่นั่งอยู่มีโค้ชง้วนเป็นที่ปรึกษา มีธีรศิลป์เป็นกองหน้า
ครับ อืม
มีสารัชอยู่เย็นพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลยืนกองกลาง
ครับ อือฮึ
นั่นเท่ากับว่ามีอาวุธครบมือ
ครับก็เอ่อโค้ชธงคงต้องร้องเพลงนี้ฮะ
ครับ
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองอ่าทำนองเนี้ยนะฮะ
อื ม อ่า ครับ
ก็เป็นปกตินะครับอ่ะก็ยินดีด้วยกับโอกาสในการที่ได้พิสูจน์ตัวเองในอีกระดับหนึ่งของ
อืม ใช่ครับ ครับ
เอ่อโค้ชธงนะครับอ่ะก็รอดูว่ามันจะเป็นไปอย่างที่ทั้งสโมสรต้องการ
อืม
แล้วก็โค้ชถ้าคือถ้าเขาผ่านขั้นนี้ไปได้เนี่ยผมว่าก็ยอดเยี่ยมมากเลยนะเจ๋งมากนะครับอืม
ครับ ใช่แน่นอนแน่นอน ใช่ครับ ก็หลายๆคนพูดถึงโค้ชใน ในเบอร์ต้นๆของเมืองไทย พูดถึงพี่แบนแต่ก่อน พูดถึงพี่เตี้ยสมัยพีคๆ
ครับ
พูดแต่ก่อนมีโค้ชแต๊กอรรถพลบุษบาคมที่เสียชีวิตไป
อืม
อ่ะ ต้องรอดูว่ามาถึงคราวนี้เนี่ยโค้ชธงจะพิสูจน์ตัวเองบนเวทีลีกสูงสุด
ครับ
ได้อีกครั้งหรือเปล่า
ครับ
อืม
อ่ะถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดนะครับ